1 นาทีกับกปถ.
สำหรับการชำระภาษีรถประจำปีมีช่องทางให้เลือกใช้บริการที่หลากหลาย ซึ่งช่องทางให้บริการรับชำระภาษีรถประจำปีที่สะดวกสบายที่สุดในขณะนี้ คือช่องทางรับชำระภาษีรถผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบก eservice.dlt.go.th หรือผ่านแอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax ที่อำนวยความสะดวกให้เจ้าของรถไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานขนส่ง ทั้งยังสามารถดำเนินการชำระภาษีรถประจำปีล่วงหน้าได้ก่อนครบอายุภาษี 90 วัน เพื่ออำนวยความสะดวกในการชำระภาษีรถประจำปีให้แก่ประชาชน อีกทั้งเปิดให้บริการรับชำระภาษีรถประจำปีที่ศูนย์บริการร่วมคมนาคม เชิงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งประชาชนสามารถใช้บริการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สะดวกสบายไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานขนส่งค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม